ครับแก้ปัญหาไฟ เลี้ยวไม่ติดข้างหนึ่งนะครับ ไฟเลี้ยวขวานะครับที่ลูกค้าแจ้งว่าไม่ติดนะครับ โอเคนะเรียบร้อย เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายครับ ติดเหมือนเดิมเลี้ยวขวาครับ ติดแล้วก่อนหน้านี้ไม่ติด เปิดไฟ เปิดไฟติดหมดหมดนะครับ ไฟ ฉุกเฉินครับ ติดเหมือนเดิมครับผม เลี้ยวขวาไว้ ไฟสูง ใช้ได้หมดครับเปิดไฟใช้ได้ครับ โอเคนะ จบไป ครับ